We are the fire, we are the roar. Feel it rise, feel it soar. Unstoppable fire, burning higher.
นี่เพื่อความร้อนแรงของเราหมูไหม้ปะเนี่ย
This is our time. This is our war.
อันนี้อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย 5 หลังพอแล้ว จริงๆกูไปกับเมียกูก็ไม่ค่อยต่อนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฤดูหนาวปีนี้มันมาช้ากว่าปกตินะครับ ตามที่กรมอุตุเขาแจ้งมาเนี่ยคือมันมาช้าเพราะว่ามันมีอิทธิพลจากความชื้นและก็พายุฝนนะครับ ซึ่งวันที่ผมมาแคมป์เนี่ยนะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยมันหนาวใช้ได้เลยนะครับ คือทางลานเนี่ยเขาวัดได้ 11 องศานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยตื่นมาตอนเช้า 6 โมงเนี่ยอุณหภูมิมันอยู่ที่ 15 องศานะครับ คือนอนแบบหนาวจับใจเลยนะครับทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป กระโดดน้ำพายเรือชิลๆกันนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมล่องแพเปียกนะครับ ซึ่งเขาก็จะพาเราเนี่ยนั่งแพเปียกไปชมวิวสองข้างทางนะครับ
ไม่อันนี้คืออะไรดีป่ะ วิวหนาวหรืออะไร น้ำเย็นเหรอ
เอาน้ำปลาเป็นอันนี้ก่อนไหม
Feet on the ground, hearts in
นั่งรับลมเย็นๆชิลๆนะครับ กับบรรยากาศของเขื่อนท่าทุ่งนาในฤดูหนาวกับ EP ที่ 69 จินตนาการ camp and bistro จังหวัดกาญจนบุรีครับผม
New idols, new fighting us, it's the chest top. We want the throne, it's far away, but we dreaming. We go high.
No one can stop. Seven girls, we gon' overshadow. The star in our eyes already burn.
มันต้องมีคนจับ ฝั่งนี้ด้วย
You don't know us, but we gon' take the crown.
ไอโยยังกลัวเลย
We gon' switch on the light. We go out, paparazzi taking photos. You can wait us on the red carpet.
เออใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
We dazzle you with shooting photo. New group, but already the craze. We gon' switch on the world. I feel the rush, it's rising through my veins. Heartbeat loud, breaking out of chains. One step closer and the spotlight bends. On the moment they remember when the music ends. You see the
สนุกว่าเท ม
During the night, but sometimes it leaves away. It's dangerous to be so curious. Let's go be free. Rods in the river, smoke in the air, mud on the
จากกรุงเทพนะครับใช้ทางด่วน M81 เดินทางกันประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับใช้ถนน 3199 นะครับกาญจนบุรีตอนนี้เรามาถึงแคมป์จินตนาการแล้วนะครับ
On a long weekend in June.
เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ ที่เนี่ยประตูเขาจะเปิดให้เข้าตอน 10 โมงนะครับคือถ้าเพื่อนๆมาถึงอ่ะเราก็สามารถเข้าไปจับจองที่กลางแคมป์ได้เลยครับ
ไปได้ ไม่ได้เล่นน้ำสายหน่อย
วันนี้เราเดินทางกันมาถึงช้าหน่อยนะครับตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับคือตรงฝั่งริมน้ำเนี่ยเต็นท์กางกันแน่นไปหมดแล้วครับ
เต็นท์อะไรวะ ฮะ แล้วพวกเต้นอนไหนนอนนี่เหรอ กิ๊กมันจะเอาแบบยานิ่มนอนข้างบนเนี่ย นี่นะลิงก์มาดิ เดี๋ยวส่งไปให้
ทางด้านขวาเนี่ยยังพอมีที่นะครับแล้วก็เหลือให้กาง tarp อยู่ล็อกหนึ่งพอดีเลยครับก็เดี๋ยวเรากาง tarp กันตรงนี้แล้วส่วนเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวเรากางตรงด้านชั้นบนเอาครับ
Under stars and a southern moon. We'll return come next June. Rods in the river, smoke in the air, laughing like kids without a care. Skis flying in the tiny in tune. Cooking a cold one beneath the moon. No better place to be real
นี่ทำนี่สายใหม่สายใหม่
เทมไปช่วยเขาเทมไปช่วยเขาเถอะไปเร็วไปช่วยลุงเอกเปล่ายังไม่พอเดือน
แวบอีกแล้ว
ตัว
เอาใส่ผักอันหนึ่ง
เออพี่เอกเขาไม่กินผัก
เออเพราะไอ้ยาม
อย่าไปใส่เยอะ
ไอ้ยามมันก็ไม่กินผัก
เอาแบบ10,000ป่ะ เออ
เปิดราคามาเองพี่ซื้อมา
แล้วก็เอาท่อเลือดมาเอาท่อเลือดมาเออ เลือดมา เออ ต้องมีแล้วดูนี่ดูเจ้าของดูเจ้าของ เจ้าของสั่งการ มันต้องมีคนจับฝั่งนี้ด้วย
อ้าวแล้วใครจับอ่ะถ้าทุกคนถ่ายหมดอ่ะ
เต้นขาด
เปล่ามันทะลุได้
ไม่มิดมันจะไปดึงยังไงอ่ะ
ไอ้แว่นไอ้เหี้ยมึงไม่ดูตัวน้องเลยสัตว์
ต้องมาดูไม่ดูมันก็ไม่ได้
ได้
มึงจะนอนไง
เอา
เฮ้ยมึงเดี๋ยวถ้ามึงรู้ราคามึงจะตกใจโย
ไหนผมเห็นไอ้นี่อยู่เมื่อกี้
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมึงจะ
ไปนั่งทำไมเรามาทำตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
มึงรีบขายเลยนะ แล้วอันนี้อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย เนี่ยหน้าหลังพอแล้ว จริงๆกูไปกับเมียกูก็ไม่ค่อยต่อนะกูก็ต่อแค่สี่นะ
ปิวนะก็คือปิว
ไม่ปิว
ไปให้
เฮ้ยจ่ายค่ากางเต็นท์ด้วยนะเว้ย100นี่ต่อทุกมุมเลยเนี่ย เออ
เอาน้ำปลาเป็นอันนี้ก่อนไหม
ไม่ได้ มึงจะถ่ายตรงใส่ผงชูรส
โอ้ยใส่เยอะอร่อยเยอะ
พอแล้วเดี๋ยวมันนัวไป
โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้สึกเลยนะ
ไอ้แค่นี้มันอร่อยแล้ว
หมดแล้ว
ไอโยยังกลัวเลยอะ โยยังกลัวเลยคนกินผักยังกลัวเลย
หอมหอมหน่อยหอมหน่อยต้นหอมไม่ต้องแล้วต้นหอมไม่ต้องแล้วเออ
ทอดไก่น้ำมันไม่ต้องท่วมหรอ
มันท่วมหรอก
เปลืองน้ำมัน
เปลืองน้ำมันเรื่องน้ำมันแม่งมาขวดเดียว
พี่โอทำอะไรร่อนเปลือกก็ลุงอะไร
ให้มันดังกึกด้วยนะ
มันจะแบบ
เออ
พอมันเป็น
ก็นอนเสื้อบอลนะ
เสื้อสีฟ้า
ใส่เยอะก็ได้นะเพราะกูไม่ได้กิน
ไปหยิบมาทั้งถุงไปหยิบไปติมให้
ตอนนี้เขาเริ่มนั่งกิน
ทีเดียวเหรอ
ไม่มีแท็กซี่เหรอ
AQP พี่แม่งเอามาใส่แต่ว่าใส่แล้วมันอร่อยนะ
นึกว่าน้ำสลัด
ได้ได้ได้
นี่นะพี่ อะไรนะ นั่นน่ะสิ
เออมึงก็ทำนัวๆไป
กิจกรรมต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาแคมป์ที่จินตนาการเนี่ยก็คือ ล่องแพเปียกครับ การล่องแพเปียกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เราไปติดต่อ ที่ลานได้เลยนะครับ เขาจะคิดคนละ 150 นะครับ
Travelers journeys are you third ชีวิตมันสั้น แต่โลกเรานั้นช่างกว้างใหญ่ หยุดพักและสูดกลิ่นสดชื่นของใบไม้กัน Summer sunshine, endless days, laugh and dance in the race. Summer sunshine, here we go. Wake up.
เออเต้นโชว์ก่อนหนึ่งบทเพลงเออเอาไก่ไปเอาไก่ไปเอาไก่ไปเออ
เต้น
ทำอะไรก็อร่อย
เมาขี้เมาจริง แต่วันนั้นโอใส่ชีสป่ะผัดขี้เมาใช่ป่ะ
เราบ้านฟ้า คือ ก็แล้วแต่สะดวก
ลมควันลมควัน
เออนี่กินนะ
หมูอยู่นาน หมูอยู่นานหรือหมูอยู่นาน
อยู่นาน
วันนี้พรุ่งนี้ค่อยกิน
เออ
หมูอยู่นาน
เออ
เออ งี้เพื่อความร้อนแรงของเราหมูไหม้ปะเนี่ย
ไม่ เป็นมันไงเป็นคอหมูไง โอ้ เดี๋ยวพี่เอาหลบ
นี่ นี่ นี่
น้ำจิ้มจิ้มหมู
เฮ้ยเรียกรถดับเพลิงหน่อยดิ มันเยอะคอหมูอ่ะ
เกาหลกแหม่แค่นิดเดียว เผ็ดป่ะพี่
ไม่ได้ว่ะ
เผ็ดไหม
เออเผ็ด
ซื้อไปแล้วนะ
แม่ไม่แดกแน่ เขาบอก
สวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นอีกแคมป์หนึ่งที่เรียกว่ากอดหมอนนะกอดหมอนนอนหนาวเลยนะครับ อุณหภูมิเช้านี้15 องศานะครับ
ไม่หนาว
โอ้ยจะหนาวเลยขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเด็กญี่ปุ่น
มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่หน้าเตามานั่งนี่เอามืออิงไว้เออ
นั่งก่อน
เช้าเนี่ยก็ทำเมนูง่ายๆนะครับ ก็เป็นข้าวต้มไข่เจียวหมูอบ ที่ลานเนี่ยมีเหมือนเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆมาสั่งกาแฟสั่งโกโก้อะไรทานกันได้นะครับ น้องเทม twin turbo เลยเหรอ
ดูสิ
ทานมื้อเช้ากันเสร็จช่วงสายๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะทำกิจกรรมก็ไปพายเรือเล่นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวสักประมาณ 10 โมง 11 โมงเนี่ยเราก็เตรียมตัวเก็บของกลับกันแล้วครับ
ระยะจังหวะนี้แหละ
ถนนที่เราลง ที่อยู่ ใจของเราสร้างขึ้นมาเพื่อท่องเที่ยว Jump to the beat, see the world in your eyes. Jump to the beat, let the music take flight. Jump to the beat, we'll be dancing all night. Oh.
สำหรับ EP นี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ทุกๆการเดินทางทุกๆความทรงจำมันจะคงอยู่กับเราตลอดไปนะครับ เจอกันใหม่ See you next camp ครับผมขอบคุณมากครับ
Through every high, through every fall, I'll be here to catch it all.
So go and shine, chase the sky. I'll be right here standing by. Through the storms and through the rain, you will rise and dream again. Take that step, take that flight. I'll be your wings, I'll be your light. I was once where you are now.